เป็นพรีเซนเตอร์วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผม อย่างที่บอกว่า เป็นเกียรติมากนะแล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยครับผมเพราะว่า ในฐานะที่คนเลี้ยงแมวนะเราอยากเอาสิ่งดีๆให้กับ เรียกว่าเพื่อนแล้วกันนะเพื่อนหรือว่าบางคนก็อาจจะมองเป็นลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองว่าเขาเป็นเหมือนคนสนิทในครอบครัวแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วการที่เราได้ทำงานกับแบรนด์ที่เขาคำนึงถึงสุขภาพของเขาผมก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยครับ
จริงๆเราเป็นทาสแมวอยู่แล้วด้วย
ออนเป็นเจ้าของแมว
ตอนนี้มีกี่ตัว
เอา
มีกี่ตัวครับ
มี 3ตัวครับผม
อ่า
อืม
ก็เกรย์ครับผมก็เป็นพี่คนใหญ่ที่เป็นแมวจรนะครับผมแล้วก็อาคุมะเป็นเมนคูนนะครับผมแล้วก็โอคามิเป็น American Curl ครับผม
ความน่ารักของเขาที่เราแบบสัมผัสได้มันคือตรงไหนอะไรยังไงครับสำหรับแมว
ก็ เกรย์ก็เขาก็นิสัยคล้ายๆผมเขาก็ไม่ค่อย active เท่าไหร่นะครับก็จะอยู่ของเขาแต่ว่าพอน้องชวนเล่นมันก็จะเล่นบ้างครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อย active เท่าไหร่แล้วอาคุมะกับโอคามิก็เป็นน้องใหม่ของบ้านเขาก็จะ hyper หน่อยครับผมแล้วก็จะซนมาก แต่ว่าอาคุมะเนี่ยจะมีนิสัยขี้กลัว ครับผมก็เสียงอะไรดังๆในบ้านมันก็จะสะดุ้งอะไรเงี้ยแล้วก็โอคามิก็เป็นเหมือน baby ของบ้านเป็นลูกคนสุดท้องของทุกๆคนอะไรเงี้ย
อ่า อยากมีเพิ่มไหมคะอีกสัก
ตอนนี้ยัง <laughs> ตอนนี้รอไว้ก่อนนะผมตอนนี้
เออ
บ้าน <laughs> บ้านไม่รู้จะรับไหวไหม
เออ
ถามถึงก่อนหน้านี้อ่ะอาร์ตบอกว่าเขาได้เป็นมีสิทธิ์
ครับ
VIP ที่มาเข้ามาร่วมงานในวันนี้
ครับผม
อืม
ด้วย
จริงๆมันเรื่องตลกมากเลยเพราะว่าคุณแม่ของอาร์ต เขามาเจอบูธของคานิว่าแล้วก็เขาก็ตัดสินใจว่าจะซื้ออาหารแมวเพื่อจะไปบริจาคแล้ว
อืม
เขาก็เลยบอกว่ามันมีสิทธิ์เขาไม่รู้ว่ามันสิทธิ์อะไรเขาก็เลยเอาชื่ออาร์ตลงไปแล้วก็ดันชนะด้วยครับผมแต่ว่าอาร์ตก็ทักมาบอกว่า เอ๊ะเป็นเรื่องตลกแต่ว่าเดี๋ยวสละสิทธิ์วันนี้เขาก็ไม่ได้มาครับผมแต่ว่าก็อยากขอบคุณคุณแม่อาร์ตมากเลยที่ช่วยสนับสนุนแบรนด์ครับผม
อืม
จริงๆเขาก็อยากเป็น VIP เหมือนกันนะเขาบอกว่าแบบ
อันนี้เขายิ่งกว่า VIP แล้วอันนี้ถ้าอยากเจอผมก็ทักมาได้เลยครับผม
เออ
ก็คือปกติก็
ปกติใช่ครับ
เอออย่างวันนี้มาออกงานแบบ ซึ่งคำฉายเดี่ยวแฟนคลับก็ยังแบบโอ้ห้างแตกอยู่เหมือนกันเนาะ
อ๋อก็แฟนคลับเขาน่ารักมาตลอดครับผมก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาสนับสนุนวันนี้นะ
เออ เออ เออ
อืมเห็นว่าเพิ่งเคยมาร้องเพลงต่อหน้าทุกคนตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ครับผม ครั้งแรกที่เคยร้องเป็นงานปิดเรียกว่างานปิดก็ได้ที่
อ่า
เออ
คอนที่ Impact ครับอันนั้นคือผมรู้อยู่แล้วว่าเขามาเพื่อมาดูเราเพื่อมาดูผมอะไรเงี้ย
เออ แต่อัน
แต่ว่าอันนี้คือมันเป็น Public นะผมก็มีพี่ๆสื่อด้วยผมตื่นเต้น
เออ
เมื่อกี้ที่ร้องผิดคือตื่นเต้นใช่ไหม
รู้สึกตัวตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นร้องผิดด้วย
เออแต่ก็เหมือนเขาก็แบบช่วยเสียงกรี๊ดให้กำลังใจเรา
ใช่ผมให้กำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกๆคน
เออ
รู้ว่าทุกอย่างมันมีการพัฒนาได้ครับผม
เออ
ไบเบิ้ลเห็นก่อนเห็นหลังเห็นตอนไลฟ์สดอ่ะเห็นบอกว่าจะไป
ครับผม
มี spoil งานที่จีนด้วย
อืม
จะไป
คือ มีการวางแผนนะผมแต่ว่าไม่อยากบอกไปมากกว่านี้จริงๆครับผม
จริงๆไปทำอะไร
เออ
มี
ไม่อยากไปบอก
เออ
<laughs> บอกไม่ได้จริงๆครับผม
กรอบเป็นประเภทได้ไหมเป็นแฟนมีตเป็นอะไรหรือเปล่าหรือละครหรือ
เป็น อะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
จะเอา
ซีรีส์
ร่างกายจะเอาร่างผมไปที่จีนครับผม
โอ
เอ้อ
ก็อาจจะเป็นแฟนมีป่ะ
เป็น คิดว่า
อ่ะ
แต่ไม่ spoil ดีกว่าครับผม
มันจะแน่ชัดสรุปอะไรได้ประมาณช่วงไหนครับไบเบิ้ลอยากให้แบบฝากติดตามกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อาจจะ ภายในปีนี้ครับผมอาจจะภายในปีนี้พูดได้แค่นี้
อันนี้ไปคนเดียวหรือแบบไปกับเพื่อน
คือไปตั้งแก๊ง
อาจจะ <laughs> ภายในปีนี้ผมพูดได้แค่นี้จริงๆครับ
อ
เออื
ม
อ่ะล่าสุดงานจะวันที่1จะมีงาน
ครับผม
อ่ะอัปเดตความพร้อมหน่อย
จริงๆผมไม่ต้องพร้อมอะไรเลยครับผมแค่เอาตัวไป เชียร์น้องๆครับผม
อืม
แล้วก็จริงๆอ่ะผมเองก็ตื่นเต้นเพราะว่า น้องๆเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาปรับตัวเท่ากับพวกผม ซึ่งแบบว่าเราได้ผ่านการถ่ายทำซีรีส์มาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือบอกว่าเขา เหมือนต้องจัดโชว์ทันทีเลยเหมือนเพิ่งเข้ามาในวงการด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ผมก็ตื่นเต้นอยากเห็นโชว์น้องๆแต่ละคนมากจริงๆ
อืม
เตรียมความพร้อมไป
เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมไปดู
ไปดู
ก็จริงๆเขาเนี่ย แบบว่ามีกระซิบมาบอกด้วยว่าแบบว่ารู้โชว์นะแต่ว่าผมบอกว่าไม่ผมไม่อยากรู้ผมอยากไปดูสดกับทุกๆคน
แสดงว่าหลายคนจะบอกแต่ก็คือแบบ
หลายคนเขาก็อยากเขาก็เล่าแต่ผมบอกว่าไม่อยากฟังใช่
รอไป ได้แนะนำอะไรน้อง
ผมก็แนะนำตอนออกงานนะผมจริงๆเราไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นเพราะน้องเขาก็ยุ่งผมก็มีงานเหมือนกันแต่ว่าตอนที่เราได้ออกงานด้วยกันผมก็บอกเขาว่า ให้ ถ้าเกิดจะอยู่รอดต้องปรับตัวให้ทันแค่นั้นเองครับผมเพราะว่าเขาต้องเจออะไร เหมือนทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยใช่
ขออนุญาตถามถึงซีรีส์
ซี
อ่า
จีนหน่อย
รีส์ซีรีส์
เบียร์เนี่ย
อืม
ซีรีส์ครับผม
ถึงไหนแล้วตอนนี้
ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายนะครับผม
อืม
แล้วเราวางแผนประชุมเรื่องบทมาตลอดผมแล้ว จริงๆ คือ ประชุมเรื่องของ เอาเป็นแค่นี้ดีกว่าประชุมเรื่องบทครับผม
กำลังประชุมอยู่
ใช่ผมกำลังประชุมอยู่เพราะว่ามัน
กำลังไปชม
เรื่องมันก็ complicate นะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วการที่จะ ก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องเราต้องพร้อมทุกอย่างครับผมก็ เรากำลังดีลกับ detail ของมันอยู่
มันจะเป็นไปตามแผนไหมไบเบิ้ลหรือว่ามันต้องเลื่อนต้อง late อะไรไปพอมันมีการปรับอะไรอย่างเงี้ย
เลื่อนเออ
เรากำลังปรับแผนให้มันวิ่งไป smooth ครับผมใช่
อ๋อ
ปรับเยอะไหม
ได้
ครับ
ปรับเยอะไหมคือผมแค่ได้ยินคร่าวๆแต่ว่าจากที่เขาเล่ามานะผมคือผมไม่ได้อยู่ในทุกการประชุม ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับผมไม่มากไม่น้อยครับผม
มันกระทบอะไร
ผมคิดว่าการหาความเหมาะสมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากแล้วก็มันต้องแบบว่ามีหลายๆคน feedback ไม่งั้นถ้าเกิดเราคิดว่าอ่ะอันนี้เหมาะสมแล้ว แต่ว่าในภาพใหญ่หรือว่าในภาพกว้างอะมันอาจจะดูแบบว่าไม่ make sense เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราต้องเอาหลายๆคนมาให้ความคิดเห็น
ได้มีการเรียน acting เพิ่มขึ้นเพิ่ม
ตอนนี้ยังครับผมแต่ว่าก็วางคิวไว้แล้วครับผม
แปลว่าต้องมีการ acting เรียน
อ๋อแน่นอนครับผม
acting ก่อน
<laughs> แน่นอนครับก็ผมยังเป็นมือใหม่อยู่ครับยังเพิ่งผ่านไปแค่ซีรีส์เรื่องแรกก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เป็น จะพูดได้ว่าเป็นตัวเอกแล้วกันนะเป็น main character นะครับ
อืม
มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยครับผมแล้วก็คือก็ต้องมีการเตรียมตัวการเรียนเพิ่มอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน
เรื่องแรกเราประสบความสำเร็จมากเรื่องนี้เรากดดันไหม
กดดัน <laughs> กดดันครับผมจริงๆผมกดดันกับทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์พรีเซนเตอร์อะไรต่างๆถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า มันท้าทายแต่ว่าเราก็ไม่ได้กดดันจนเราคิดว่าทำไม่ได้แค่บอกว่ากดดันว่าแบบเออมันจะท้าทายแหละเรารู้ว่าอย่างนั้น
โอเค
โอเค
โอเคครับผม
ขอบคุณไบเบิ้ลครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
มาถ่ายรูป insert หน่อยนะลูก
ะ